ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะปากแดงเพิ่งถ่ายอันนี้เสร็จนะคะตามคำขอนะคะเพิ่งถ่ายเมียหลวงเสร็จนะคะส่วนจะเป็นตอนไหนจะลงตอนไหนนะคะติดตามชมเอาอันนี้ตอนนี้นะคะกินหมูกระทะกับหมูกระทะอีกแล้วนะพี่น้องเบิ่งปากข่อย สิวขึ้นด้วยนะคะ a little bit a little boy นะคะ มึงได้พี่น้องถามว่า มึงได้กว่าอีซี่มันจะเบิ่ง หาส่อมก่อนที่เนี่ย โอ้ย จิ้มกับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มอยู่นี่นะคะ กินแบบอัตคัดคัดสน ไม่แบบ หมู่บ้านนำ จะกินจิ้มจุ่มเหมือนเนี่ยจะกินเนื้อย่าง
เดี๋ยวตั้งน้ำที่นี้นะหน่อยหนึ่ง น้ำที่นี้หนึ่งเออน้ำใส่นิดนึงเดี๋ยวมันจะ
น้ำจิ้มนี่มันเลิศจริงๆพี่น้อง จุกยี่บ่อะไรเนี่ย บ่จุกก็กินแล้วเนาะ มันรสชาติแบบ โอเคนะคะ รีบเป็นรีบจุบบอลลูนน้ำ นะคะ
เอามากิน นี่ร้านเลยละ แล้วดึงก็ดึงไอ้เจ๊สอนออกไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ โอ้โหไอ้นี่รายการอะไรวะ
<laughs> ใช่ทุกครั้งค่ะอาม่า
จะไปออกโทรทัศน์ได้แล้ว
พี่น้องบ้าง
เอามาเบิ่งเลย ก็ไปยังไงจี
อืม
ไอ้เดี๋ยวไอ้นั่นอ่ะไอ้ตอนที่เขา
ห้อง อันนี้อาม่านะคะ <laughs> ขอหอดแห้ง
ร้อนจังเลย
อร่อย
เดี๋ยวเขาคนไปหมุนกีดา
อืม เออ อร่อยมากเลยน้อง อีแม่จะเอาคลิปอันไหนแอมมาเบิ่งนะคะ คุณแม่จะเอาคลิปที่ได้ทำเมื่อคืนนะ คลิปสาลี่กันวังเย็น มันร้อนมากคุณผู้ชมค่ะ คือแบบมันเวอร์เลยมาก มันแซ่บอีหลีครับครั้งที่คอยเฮ็ดคลิปแบบนี้สิมีคนหายคอยตลอดเดี๋ยวพี่น้องค่ะจังกับว่าเป็นอย่างเพื่อความเวอร์วังอลังการ เพราะว่ามันแซ่บอีหลีน้ำจิ้ม คนจีให้เบิ่งเด้อขอบ่จ่ายเงินกับน้ำจิ้มรสนี้จักบาทนะคะ น้ำจิ้มคุณนิดนะคะ น้ำจิ้มคุณนิดเนี่ยเลิศนะคะ มันไม่ออก มันไม่เผ็ดมาก แต่ว่ามันโอเคนะคะจะด่าบ่ได้เงินก็เพิ่นเด้อแต่ว่า เว้าของมันแซ่บก็เว้าสู่กันฟังนะคะ
ไอเจมันทำคลิปมันเลียนแบบหนัง
เวลาพี่น้อง บางทุเรียนพี่น้องครับพอดีจุกตายแล้วทุเรียนพี่น้อง มันแบบ